ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมปีเตอร์ แล้ววันนี้เราจะมาสรุปโบรูโตะในตอนที่ 217 ก่อนที่จะเข้าไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องเปิดมาที่ซาสึเกะที่เอ่ยชมนารูโตะว่าเป็นจักระที่ทรงพลังมาก ไม่เห็นรู้เลยว่าหมอนั่นมีพลังแบบนี้ด้วย ก่อนที่อิชิกิจะเข้าโจมตีใส่นารูโตะแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้นารูโตะจะเก่งขึ้นมากจากพลังใหม่ที่เขาได้รับมา เขาต่อสู้กับอิชิกิได้อย่างง่ายดาย อิชิกิเอ่ยชมนารูโตะว่าใช้ได้นี่ คุรามะเสริมว่านี่ไม่เหมือนร่างไหนที่เคยใช้มา มันกินจักระของเราแล้วเปลี่ยนเป็นพลัง จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ การต่อสู้นี้นารูโตะได้เปรียบมาก นารูโตะท้าให้อิชิกิเข้ามา เข้าสวนกับการโจมตีของอิชิกิได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุเดือด นารูโตะใช้กระสุนกงจักรใส่อิชิกิทำให้อิชิกิหมดสภาพในการต่อสู้ ในขณะที่นารูโตะเข้าไปโจมตีอิชิกิเพื่อหวังจะปิดฉาก เขาได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างจักระของเขาเริ่มลดลง อิชิกิบอกว่าพลังแกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นี่คือไม้ตายก้นหีบที่จะสูบพลังชีวิตจนตัวตายสินะ แต่ดูเหมือนว่าอิชิกิจะอ่อนแรงจากการต่อสู้ที่ผ่านมามาก คุรามะบอกว่าพลังของนารูโตะแข็งแกร่งกว่าอิชิกิแน่นอน แต่พลังจะสูบชีวิตของนารูโตะไปเรื่อยๆ ตรงนั้นแหละที่เป็นปัญหาจักระเป็นเรื่องของการเชื่อมโยง พลังที่เกิดขึ้นจากการสูบชีวิต ถ้าอิชิกิสัมผัสพลังนี้ชีวิตของอิชิกิก็จะถูกสูบไปด้วย อิชิกิพูดในใจว่าไม่ผิดแน่นอน อายุขัยของเราลดลงอย่างรวดเร็ว จาก 20 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือแค่ 30 นาทีแล้ว ในตอนที่นารูโตะพลาดท่าโดนอิชิกิเล่นงาน ภาพก็ตัดมาที่คาวากิ แขนกลของเขาจริง ๆ แล้วเป็นแขนที่ทำให้นารูโตะที่เขาสามารถใช้ได้ เพราะว่านารูโตะได้แบ่งจักระส่วนหนึ่งให้คาวากิไว้ คาวากิจึงรู้ได้ว่าตอนนี้นารูโตะกำลังตกอยู่ในอันตราย ก่อนที่อยู่ดีๆ จะมีพลังบางอย่างคุ้มร่างของเขาไว้ และดูดเขาไปยังมิติที่นารูโตะอยู่ อิชิกิหัวเราะขึ้นมา พร้อมบอกว่าอย่างนี้นี่เอง แขนขวาอันน่ารังเกียจนั่นใช้จักระของโฮคาเงะพอพลังเชื่อมโยงของนารูโตะและคาวากิ อิชิกิจึงสัมผัสถึงคาวากิได้ เขาเหลืออายุขัยแค่ประมาณ 5 นาที คาวากิก็พูดขึ้นมาว่า ไม่อยากจะเชื่อ ฉันจะได้มาดูการตายของแกด้วยตาตัวเอง อิชิกิตอบกับคาวากิไปว่า มันก็แค่การงีบสั้นๆ เท่านั้นแหละ พอถึงเวลาเขาก็จะคืนชีพอีกครั้งอยู่ดี โดยใช้ร่างกายของคาวากิเป็นภาชนะ นารูโตะได้บอกให้คาวากิรีบหนีไปถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุด และดูเหมือนว่าพลังใหม่ของนารูโตะจะหมดลงแล้ว คาวากิได้รีบวิ่งหนี แต่ก็โดนพบตัวอยู่ดี อิชิกิจับตัวคาวากิไว้ได้ แต่ซาสึเกะก็ใช้เนตรของเขาสลับตำแหน่งเพื่อช่วยคาวากิไว้ พร้อมบอกให้คาวากิรีบหนีไป อิชิกิได้จัดการซาสึเกะอย่างง่ายดาย แต่นั่นก็พอแล้วที่จะทำให้อิชิกิหาตัวคาวากิไม่พบ เขาจึงหันมาเล่นงานนารูโตะแทน ทำให้แขนกลของคาวากิหลุดออก อิชิกิบอกคาวากิว่าถ้าแกไม่ออกมา เขาจะขยี้นารูโตะให้แหลก จะหนีก็หนีไป ถ้าไม่สนใจว่านารูโตะจะเป็นหรือตาย อิชิกิเริ่มนับถอยหลัง 20 19 18 ทำให้คาวากินึกถึงเรื่องราวในอดีต ตอนที่เขาถูกทรมานโดยอิชิกิ และตอนที่เขาถูกให้ความอบอุ่นจากนารูโตะ ครั้งนี้เขาจะไม่หนีอีกแล้ว เขาได้เข้าเผชิญหน้ากับอิชิกิ แล้วก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับค้างคากันหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมไปดูตอนเก่าๆในช่องเราด้วยนะครับ และใครที่อยากฟังการสรุปในตอนต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ